ไอ้ดำมัน ไอ้ดำมันเต็มไอ้ดำมันเต็ม ไอ้ดำมัน
ราคาเมื่อทำเลย
ไอ้ดำมันเต็มเบอร์เบอร์ดำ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  เบอร์ดำนะเบอร์ดำ เบอร์ดำนะเบอร์ดำ อยู่ดำนะโอ้ยมีความหลังด้วย เบอร์ดำนะเบอร์ดำไม่รู้
ราคามันอยู่ดำดำต่อเวทนะดำต่อเวทนะ
ไม่รู้
ดำต่อเวทโอ้เร็วเร็ว
ดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปดเลยดำต่อแปดดำต่อแปด เอาด้วยเรา
ไปลงไหลไปลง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 
แปดรอง แปดรอง
ราคาเมื่อด้วยนะเมื่อด้วยนะ
แปดรอง ร้อยแปดนะ ไอ้ดำช่วยหน้าไปที่ลักบอง
ราคาไปลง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 
แปดรอง แปดรองไอ้ดำช่วยติดไปลาวอือ แปดรอง ไอ้แดงแทงมาขันชวนมาแล้ว แปดรอง เบอร์แดงเบอร์ดำเออราคาอยู่ไหนเลยพี่น้องเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว เบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาวเบอร์แดงกัน
เมื่อได้เหมือนกันเมื่อได้เหมือนกัน
เบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดง
เมื่อได้เหมือนกันเมื่อได้เหมือนกันเลย
เบอร์ดำเบอร์แดงนะเบอร์ดำเบอร์แดง ไอ้ดำเกี้ย
เมื่อแดงนะแดงต่อเก้านะแดงต่อเก้านะแดงต่อเก้านะ
เบอร์แดง แดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
แดงต่อเก้าแดงต่อเก้านะ
เส้นมันหย่อนกลองสะตอนดีจังแดดดีเกิน
แดงต่อเก้านะแดงต่อเก้านะ
แดงต่อเก้าแดงต่อเก้า ร้อยเก้านะ คือว่าผมปรับไม่เหรอทำไม แต่ว่าชักแก้วอยู่เบอร์แต่วันนะ
ราคาปิดอยู่แดงปิดอยู่แดงนะ
เก้าต่อนะ ไอ้ดำปลักไอ้แดงอีควาน
ได้ได้แล้วที่ป้านเออ
ได้เลยนะ โอเคครับโอเคครับ
เออปรับด้วย
ไอ้แดงเกินไป ไอ้แดงเกินไป ไอ้ดำกระติ้มชวนมาไอ้แดงกระติ้มลบ ไอ้แดงนี่ผมเลยว่าไล่เรื่อง แต่งกับเป็นงั้นกันมาดิไม่อายเลย
สวัสดีครับปีที่บ้าน
สวัสดีพี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับปีสวัสดีครับ
ปลาเซ้งนะครับวันนี้ปลาเซ้งนะ ไอ้ดำเกี้ยไปน้อยๆเบาๆ
แปดกินก้อนแปดกินก้อนแปดกินก้อน
แปดครึ่งต่อ แปดครึ่งต่อ
แปดกินก้อนแปดกินก้อน
แปดครึ่งต่อ
ราคาอยู่แดงราคา
อยู่แดง
ราคาอยู่แดงนะ
อยู่แดง อยู่แดงนะอยู่แดง
แปดก้อนแปดก้อนแดงต่อแปดแดงต่อแปดแดงต่อแปด
ไอ้แดงเกินไป ไอ้ดำเขาแทงไปเรื่อย
แดงต่อแปดแดงต่อแปดนะ
ร้อยแปด เจ็ดแล้วร้อยเจ็ดแล้ว ร้อยเจ็ดก็มีแล้ว ร้อยเจ็ดนะร้อยเจ็ด
อ่าแดงก็ เจ็ดร้อยแดงก็เจ็ดนะแดงก็เจ็ดนะ
แดงตัวร้อยเจ็ดนะแดงตัวร้อยเจ็ด
หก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 
ตกมันกันหลังมันไม่แดงขึ้นอยู่โอ้โตโตโต ร้อยหก
แดงโต
น้องปอนน้องปอนปิดไม้ที่น้องปอนนะปอนนะปอนปิดไม้ที่ครับ กล้องอ๋อนะปอนเลยที่ตั้มกล้องกำนันดวงตัวแดงตัวแดงตัวแดง ไม่มันคนเหลา จำผิดตัวตีน้องปอนนี่มันจะเต้น
อ่าหกต่อลง
หกตัวลง หกตัวลง หกตัวลง
ไอ้ดวนรับบิงกันตัวไหนครับ
ดวนจับลิงตัวน้ำมันสายมือกับ
อ๋อตัวตัวดำว่านะ
ไอแดงก้มมันมันมาอ่ะ
อ่าหกต่อลง
หกตัวลง
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
อยู่แดง <coughs> แดงตัว
อ่าหกต่อลงหกต่อลง
หกตัวลง หกตัวลง ร้อยหก
ไอ้ดวนนี่ผมว่าก็ต้องเปิดพัดลมให้นะนะปันนะ
ใช่อ่ะ
มันไม่มีห้างในราเมงเดี๋ยวก็ยุงเดี๋ยวก็มา
โอ้ ลำบากนะ แดงตัวไอ้แดงไอ้ดำมั่งล้วนไอ้ดำมั่งล้วนกัน เนี่ยไอ้ดำไม้อ่ะมึงจะมาจากดำไม้อ่ะไม้อ่ะไม้อ่ะ จริงๆนะ มัน ไอ้ดำถือเข้าขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นไป ไอ้แดงก็ถือเข้าขึ้นไปลาว ตัวแดงปากหัวปากเข้าอยู่บนหัวไอ้ดำนะที่หน้าร้านกากเว้ลูกแก้วเจ็ดสิบจะมาจิก บอกกระจับกันไหมเม็ด
ที่ยังมีคนไม่พื้น
เออ
มาดู
เจ็ดสิบ ไม่รู้ก็อะไรผมมาสั่งลูกเลย แล้วก็ใกล้เจ็ดสิบจริงอะเพื่อบอกว่าเรือแล้ว
เดี๋ยวก็ช่วยได้บ้างอ่ะป๋าที่เจ็ดสิบบาท
ไม่รู้เจ็ดสิบเลยผมเจลกันวันแรกที่มา เขาเจอมาให้แต่ว่านะ
ที่ยังมีคนไม่พูด
ลาบบอลเออเดินตัวแกแล้ว
แก้วเดียวมันกินร้อยหนึ่งตัวนี่มันก็กินเกินปูน มาแต่วันแรกผมอยากลูกเลย แดงโตเลยแดงโตหกโต หกโต
แดงโตแดงโต
แดงโต แดงโต
แดงโตมาถึงรอแดง
แดงโตมากคุณโยม
จะไปเอา
กากเว้ไม่ใจไอ้ถ้ามาจิก เครื่องมาแล้วก็จุ่งก็ได้แต่ว่าคนที่จุ่งดีจริง มันเป็นอ่านสิ้นเรื่องจุ่งกากเว้นี่ คนต้องเข้าใจกัน ราคา
อ่า
เลยหกลงหกลงหกลง หกลง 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 แดงต่อใจหกลง
หกรอหกรอ
หกลงเจ็ดต่อ
นะแดง
ร้อยเจ็ดนะ ตัวไหนต่อไปตรงนี้ แดงต่อนะแดงต่อ วันนี้มากันครบเลย เสียนเล็กเสียนน้อยมากันครบ ชุมนุมเจ้ายุทธเลยวันนี้ อยู่นี่เป้
ตรงบอลอื่นมั้งมัน
ไม่ตรงใครเลยแต่ชวน ที่มาไม่ถึงที่กันนะยังมั่งปะวะ ก้าวมาไกลเกินทำไมแต่ว่าบายบอลเขานะ
ลงนะเจ็ดโต๊ะถึงลง
ถ้าก้าวมาถึงบอลแล้วมันคือบาย หกครึ่งแล้วครึ่ง หกครึ่ง
อ่าเจ็ดโต๊ะถึงลงเจ็ดโต๊ะถึง
เจ็ดโตครึ่งลงอาจจะโตครึ่งลง ไอแดงเกินไป
เจ็ดลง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 
เจ็ดลง เจ็ดลงเจ็ดลง
อ่าเจ็ดลงเจ็ดลง
เจ็ดลงเจ็ดลง ร้อยเจ็ดนะร้อยเจ็ด ว้า ปุ่มปุยเดินจังปุ่มปุย เจ็ดลง เดี๋ยวผมเลขก่อนนะ ผมเลยว่าตัว ตัวแดง ตัวแดงเลยว่ามายก ตัวแดงเลยว่ามา อืม
นอกมันจุ้งกันไหมนะปัน
เจ็ดลงนะเจ็ดลงนะแปดต่อเจ็ดลงนะ
มาชุ่งหนักไหมชุ่งอะไรแต่ว่าไม่ใช่วัวที่นอกชุ่งหนัก ไอ้แดงเกินไป ไอ้แดงเกินไปดำอีวีเข้าข้างกันนั่น ไอ้ดำกับอีวีนี่ปรับเข้ากันอยู่ แต่ว่าตัวแดงเป็นตัวที่เขาช่วยว่าสมาชิกปักวัวอยู่บนวัวเพื่อน ไอ้ดำก็มีโอนแจ้งเรื่อยๆทุกมั่งไม่ทุกมั่งไปตามเรื่องนะนะ
เจ็ดลงนะเจ็ดลงนะเจ็ดหนึ่งต่อเจ็ดลงนะ
เจ็ดลง เจ็ดลง
เจ็ดหนึ่งต่อเจ็ดลงนะ อ่าอยู่ตัวแดงอยู่แดง
เจ็ดลง อยู่แดง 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 ไอ้แดงเต็ม อยู่แดงไอ้แดงเกินไป
อ่าเจ็ดถึงต่อเจ็ดลงนะเจ็ดถึงต่อเจ็ดลงนะ
มันเด็ดเปรียงเกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียวไม่ถูกนี่ ไอ้นี่ผมตั้งเป็นออโต้ลองมัน มันปรับของมันเอง แต่ว่าถ้าว่าเราตั้งเมนูก็ได้แต่ว่าอะไรเวลาซูมไปที่มืดเวลาอันบนรูบนล็อกบนอะไรมันจะไม่ปรับเลขง่าย ครับครับ ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาบนล็อกนู่นรอย
อ่า
รอยรอยเจ็ดต่อรอยหกหนึ่งลง
เจ็ดลงนะเจ็ดลงนะเจ็ดถึงต่อเจ็ดลงนะ
เจ็ดลง เจ็ดหนึ่งต่อเจ็ดลง อะไรดู
เจ็ดถึงลงเจ็ดถึงลงเจ็ดถึงลง
มาบูบาไปมันประคองตัวเลย
เจ็ดถึงลงเจ็ดถึงลง
ไม่ปล่อยตัว เจ็ดลงเจ็ดลง
ไปลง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 
ไปลง ไปลงราคาดันดงนะดันดง
ไปลงนะไปลง
ไปลงนะดันดงนะดันดง แดงเป็นตัวคุมเขาเป็นตัวเดิน ไปลง ไปลง ไปลง
แดงตัวก้าวไปลงแดงตัวก้าวไปลง
รอยเก้านะรอยแปดลง อยู่แดงนะอยู่แดง กลุ่มหัวกลุ่มเข้ากันอยู่ที่หน้าโรงกาแฟนู้นมาทำมาจากโรงคั่วกาแฟ
แดงตัวก้าวไปลงแดง
พูดไปดูกับปาน
แดงตัวกาไปลงเป๋มาก้องกำนันดวงมั่งนี่ หัวแกดีๆนะก้องแก
พูดไปรู้กับเควแล้วสิ
มันมัน เดี๋ยวตาเดี๋ยวเม็ดวัวเดี๋ยวผมจูบไม่ให้ ไอ้เม็ดกูไม่ใช่เม็ดวัว แปดลง ร้อยแปด
อ่าเจ็ดถึงลงนะร้อยเจ็ดถึงลง
แปดต่อเจ็ดถึงลงนะ
ไอ้แดงร้อยไป อ่าแปดตัวแปดตัวเจ็ดถึงลงแปดตัว
ร้อยแปดนะร้อยแปดนะ ไอ้ดำเจ็ดไปไอ้ดำเจ็ดไปมั่งไอ้แดงอย่างหุ่นเท่ง แผลไม่มีนะสมาชิกนะแผลไม่มีนะวัวจนมันแทงกันมาจริงนะแต่ว่าผมเลยว่าเกี่ยวติดนั่งกันพี่ แผลรูไม่มีนะแผลที่มีเลือดมากมายนะวัวชนนะ
ไอ้แปดตัวเจ็ดถึงลงนะ
แปดต่อเจ็ดครึ่งรอง แปดต่อเจ็ดครึ่งรอง แปดต่อเจ็ดครึ่งรอง
อ่าแปดตัวเจ็ดถึงลงนะแปดตัวถึงลง
แปดต่อเจ็ดครึ่งรอง ผ่านไปแล้วสิบสองนาทีนะ แปดต่อเจ็ดครึ่งรอง แดงต่อเจ็ดครึ่งจะรอง
อ่าเจ็ดถึงตัวล้านนะแดงตัวเจ็ดถึงเจ็ดลงนะแดงตัวเจ็ดถึงเจ็ดลงนะ
แดงต่อนะแดงต่อ
หลังก้าหนูเก็บกันแค่หนู
หัวชนกันเรื่อยๆเพ่สมาชิกต้องกูเด็กนี่นะผมเลยนะ จนกุมเก้าจนเหลียวก้าวก้างกันเรื่อยๆกันตั้งตัวกูเพ่นะตั้งต้องตัวเลยนะตั้งต้องกูไม่ใช่
อ่าเจ็ดลงนะเจ็ดลงนะเจ็ดลงนะ
เจ็ดร่องเจ็ดร่อง
แปดต่อเจ็ดลงแปดต่อเจ็ดลง
แปดต่อเจ็ดร่อง
แปดต่อเจ็ดลงแปดต่อเจ็ดลง
แปดต่อเจ็ดร่อง
แดงต่อแปดเจ็ดลงนะแดงต่อแปดเจ็ดลง
อยู่แดงนะ สมาชิกนะ
เอาไปเถอะเจ๊บอกว่าไปจากหน้าห้องพี่หน้าห้องเจ๊ก็ได้ อ่ามันเยอะไง
แปดต่อเจ็ดร่อง
อ่าเจ็ดถึงต่อนะเจ็ดถึงต่อเจ็ดลง
เจ็ดครึ่งต่อเจ็ดครึ่งต่อ
เจ็ดถึงต่อเจ็ดลงเจ็ดถึงต่อเจ็ดลงนะ
เจ็ดครึ่งต่อนะ เจ็ดครึ่งนะเจ็ดครึ่ง
นี่คือบัวคือซ่องนี่คือซ่องนี่นะ อยู่มัดบัวกาวกูกาวกูตามโปรแกรม ราคาเจ็ดรองเจ็ดรองราคาอยู่นี่ละที่เจ็ดรองนะ
เจ็ดร่อง เจ็ดร่อง
อ่าไอ้ด้วนเต้งมาแล้ว
แปดต่อเจ็ดถึงรองแปดต่อเจ็ดรอง
แปดต่อเจ็ดครึ่งร่อง
อ่านั้นอยู่นี่ละที่ อ่าไม่เจ็ดเลยราคาอยู่นี่ละ
ร้อยแปดนะตัวแดงนะ ร้อยแปดนะร้อยแปดนะ เหลือไม่เลยมา มีมีเพลเลยเหรอ เออมันคิดกวนขนาดนั้นนะ
ใช่แปดต่อเจ็ดถึงรองแปดต่อเจ็ดรอง
แปดต่อเจ็ดครึ่งร่องนะ ตัวแดงมันถือเข้าช่วยว่าจะมาจิกวัวจน
อยู่นี่ละที่ นี่ละ
ตัวดำเป็นตัวเดินมามั่งนะลังๆช่วงลังนี้ผมเลยว่าตัวดำก็เดินเริ่มเดินนะ
แดงก็จะถึงจะลองนะ แรกกับเดือดไม่เลยครับตัวนี้ครับ ราคาเจ็ดครึ่งต่อนะเจ็ดครึ่งต่อนะแดงต่อเจ็ด
เจ็ดครึ่งต่อ ร้อยเจ็ดครึ่งนะ เจ็ดต่อแล้ว เจ็ดต่อแล้วไอ้แดงคลักคลักคลักวิ่งเลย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  ไอ้แดงมันกล่าวไอ้ดำเดินอยู่ตรง แดงได้มาเดียว มันโลดได้ดำเดิน
แดงได้แดงได้
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ยกยกลง
แดงชนะนะครับนะแดงชนะแดงชนะแดงชนะแดง